นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการทำรัฐประหารในประเทศไทยที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อว่าระบบโครงสร้างสังคมในประเทศไทยมีความเปราะบางไม่มีกลไกที่จะป้องกันการทำรัฐประหารได้เลยเพียงแค่ร่างรถถังมา1คันยึดสถานีวิทยุโทรทัศน์ได้ประกาศรัฐประหารก็จบ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนี่คือความอ่อนแอในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของประชาชนและในเชิงโครงสร้างภาคประชาชนเราอ่อนแอมีเพียงกำลังในลักษณะ soft power มีความคิดอ่านข้อเรียกร้องเท่านั้นถามว่าพอมีรัฐประหารแล้วประชาชนลุกฮือออกมาเรียกร้องก็เอาปืนยิงก็ฆ่าเหมือนหมูเหมือนหมาทุกคนก็รักชีวิตฉะนั้นความอ่อนแอตรงนี้ไม่มีหลักประกันใดเลยที่จะบอกว่ารัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีกในประเทศไทยโดยเฉพาะวิธีคิดของผู้มีอำนาจที่ยังยึดติดกับสิ่งนี้อยู่ว่าฉันได้อำนาจนี้มาโดยง่ายดายและสามารถควบคุมประชาชนได้ทั้งนี้นายแพทย์ชลน่านยังชี้ว่าผู้มีอำนาจยังสามารถสร้างเงื่อนไขให้เกิดรัฐประหารได้ด้วยเช่นหากไม่มีกฎหมายเลือกตั้งจนทำให้ประชาชนออกมาเรียกร้องเกิดความวุ่นวายและนำไปสู่การยึดอำนาจก็จบแบบเดิมจึงต้องมาดูว่าจะสร้างความเข้มแข็งให้ภาคประชาชนอย่างไรต้องมีกลไกที่ทำให้ผู้มีอำนาจกลัวหากทำรัฐประหารต้องสร้างอำนาจต่อรองมาให้ได้เป็นอันดับแรกถ้าพร้อมลุกฮือออกมาปกป้องจริงเขาคงไม่ฆ่าคนทั้งประเทศทุกคนต้องพร้อมใจกัน